เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคครับ
เรียนรู้ของเราคือการเข้าใจ
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมสปอตล็อตเอ็มซีนะครับ หรือเรียกนายอะไรก็ได้ วันนี้เราอยู่กันใน minecraft Bedwar นะครับ คนละ minecraft Bedwar ต่อสู้กัน นะครับ
เดฟ ไม่ใช่เบสครับ Bedwar Bedwar ไม่ใช่เดฟเดฟเออเดฟว่ะเดี๋ยว
โอ๊ยทำไมมันมันกระตุกอย่างนี้
ก็กระตุกได้เด็ก
กระตุกกระตุก
ปกติวันอื่นนี้ไม่ค่อยกระตุก
และ โอ้ยของมันอื่น
โอ้ยอย่าบล็อกข้ามา
วันนี้กระตุกเหรอ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปปรับ setting มันครับ
ของเรามีกัน
คุณบีมามาตอนนี้คุณบีจะมาแข่งกับผมว่าใครจะชนะ
เอ้ย
เราอยู่คนละ
สีเหลืองตายแล้วเย้
ซึ่งตอนนี้ ใครวะ ได้
สีเหลืองดับไปแล้วครับจังหวะนี้
เดี๋ยวเพื่อนเราก็มา
เหลือแค่ค่าล้างเผ่าพันธุ์ครับจังหวะนี้ เหลือแค่ค่าล้างเผ่าพันธุ์ครับ
การ
อือมาดิ เก็บเล็กเก็บเล็ก เล็กเล็ก เฮ้ย
การเดินทาง
ตก
ผม แต่ละคนเล่นโหดจัง
อ้าวได้หาว่าเราไม่โหดใช่ไหม
โอ้เราบอกว่าแต่ละคนเล่นโหดจัง
อือแม่ง ไอพวกนี้มันรับคำ มันท้ากูกูรับคำท้ามา ผมรับคำท้าเออถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัย แล้วรับคำท้าครับรับคำท้า
อ่า
หาว่าผมขากันใช่ไหม
เราออกจากท้องนี้ดีกว่า เดี๋ยวมานะ
เฮ้ยใครวะใครวะ เฮ้ยสีเทามาว่ะ คอมกูยิ่งกระตุกอยู่แบบสีเทา
เขาโหดอ่ะ เขาโหด อ้า เรียบร้อย เพ่ใครกันแน่โหด
เฮ้ยเฮ้ยเป่าเป่าเป่าโอ้ อยู่สีอะไรเนี่ย
เขาอยู่เทา โอ
อยู่ไหนอยู่ไหนเออเองอะอยู่ไหน
แอบอ้าวเฮ้ย
เขาบอกอีกคนนึง อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยฉันจะเริ่มเมื่อยแล้ววันนี้
ห้องเดิม ห้องเดิมห้องเดิม
เร็วๆรีบตายเหอะรีบรีบตายนะรีบตาย
เอา เขาเลิกกันนานแล้ว เดี๋ยวเข้ามาตี เออห้องเดิม
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ด้วยกันตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน
เออเออเออโอเคโอเค
อยู่สีอะไร
เหลือง
แกอยู่สีอะไร
เออเหลืองโอเค
แกอยู่สีเหลืองอยู่สีเหลือง
เหลือง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงขอย้ายคอมแป๊บ ย้ายคอมมาที่เดิม เพราะต เก่านี่แม่งกระตุก เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน ลาลาลา ลา
เว้ยอย่าบังเว้ย
ลาลาลา นะครับ มาเอาโอ้ยเมาส์มันจะกระตุกไปทำไม ครับวันนี้ นะครับ วันนี้อยู่กับผม เออ โกโกลูกูในในช่องสวัสดิ์น็อตเกมซี วันนี้นะครับผมจะมา เล่น minecraft Bedwar กัน Bedwar อะไรอะเหรอ ก็ไม่รู้สิ ยังเริ่มครับโอเคครับเริ่มเริ่มมาแล้ว
ครับ
เอ้าทำไมเขาไม่ได้อยู่สีเดียวกับเองอะแกน
อ้าว เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เรากดอยู่สีเหลืองอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ไหนก็
เออทำไมทำไมมัน
เอามันย้ายให้นี่หว่ามันย้ายให้เองอ่ะ เอ้าอะไรวะ
อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ หรือเปล่าวะ
ซึ่งตอนนี้สีเทานี่มีสามคนเยอะอยู่ดีครับ
มึงอยู่สีอะไรเหรอแกน
คุณ เทาไม่มันมันแบบมาให้อยู่สีเทาอ่ะ อ่าสีเดิมอย่างน้อยก็ยังดีนะที่โหดอ่ะ เขามีมากกว่าใครอะทีมเขาอ่ะดีอยู่ดีอยู่
ตอนเนี้ยใช้ เบลดอย่างเดียว ต่ออย่างเดียวเลยต่อเลยต่อต่อบล็อกไปต่อบล็อกไป
เอ็งอยู่ทีมสีเหลืองไง
อ่ะอยู่สีเหลืองอยู่สีเหลือง สีอะไรห้าวะ อุ้ย อ้าวอ้าว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันจะแกล้งเลย อย่าแกล้งอย่าแกล้ง
ผมไม่ได้กระจอกนะครับ
อย่าแกล้ง
ผมผมแค่มอสเองเท่านั้น แลกสโนว์บอลแล้วแลกแล้วอีกแลกสโนว์บอล
ถ่ายคลิป โอ้โห
ลองแลกผิด ใจผิดเลย
ใครว่ามีธนู
เฮ้ยเอ็งเอาธนูมันได้ยังไง
ใครมีธนูวะ
ข้าจะสั่งสอนให้แกรู้ว่าใคร ไม่มีเลย ไม่มีใครใหญ่บับ โอ้ยใครเล่นวะ อยากให้รู้นะว่าใคร
เออปะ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  มันได้ธนูอย่างเร็วอ่ะ
อืมตอนนี้ไม่ไม่สนใจแล้วครับอืมต่อไป
อ๋อ
โอเคครับขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับก็เซิร์ฟนี้ก็ ที่เรารู้ใครก็รู้นะครับว่าใครเป็นแอดมิน ไม่มีครับ
ฉันธนูได้แล้ว กว่าจะกันได้มันลา
ถุยเถอะ
เอ้ย
ตอนนี้ไม่มีสิ่งไหนต่อมาของเราได้นะ ไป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 บุกกันครับไปบุก เอิมถ้าเกิดบุกนะครับก็อันนี้อย่างเดียวครับปาโนบอลครับปาโนบอลครับ
บุกอะไร
ยินดีสโนบอล เอาสโนบอลมาเยอะ อ้าวแล้วทำไมเพื่อนเราหาย
ขอใช้ความ
อ้าวสีเหลืองหนึ่ง ไอเวนเออ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ เครียดแป๊บ ตอนนี้เครียดมากๆครับ เออมันอันนี้อย่างไร
เด็กปากบ่อนนี่
ฮัลโหลแกน
อะไร
เล่นเล่นเซิร์ฟสร้างบ้านต่อปะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นนี้ก่อน
เฮ้ยตกไม่
มันมีธนูใช่ไหม เขามีธนู enchant เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาออกไม่ได้แล้วเขาจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้ยจะหิวตายใช่ไหมเนี่ย เออมีบล็อกโง่ไหมวะ ต่อบล็อกขึ้นไปก็ได้เออโง่ว่ะ
อุ้ย
กูเป็นอะไรที่โง่มาก
ไปดึงผ้าไปตัดมาเลย เปิดไฟทำไมนะเปิดหน้าต่างหน้าต่าง มีกำมือนั่น
แม่แกนมาดุแล้วครับตรงนี้ แม่แกนมันว่าเราตรงนี้
ทำอะไร โอ้ยเดี๋ยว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 มาไงมาไงมาไงอืม อุ้ย
ผมก็ไม่รู้สินะใครมายังไงผมมาเป็นเป็นไงเป็นกะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้วโป้เหรอโป้เหรอ
แต่ที่รู้ตอนนี้ผมรีบกลับฐานดีกว่า
มีสองคนอะแล้วก็ช่วยหน่อยดิ
เพราะพอตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะทำ
อุ้ยอุ้ยมันทำไมมันโดดโอ้ยว่ะ
เพราะผมมันเป็นคนที่ฉลาดและอายะอายอุโมมกาบาดาบาบาบาลาบาดาบาเลเบบีโบบาบาดาดาดาบานามา ก็ชิงาโบวายฮอลเว
ใจใจเย็น
I don't want to show away อือ
โอ้
เงือบแป๊บอ้าว
เดี๋ยวนี้
หลังบ้านเราก็มีแล้วเราจะไปทำมะเขือเปราะอะไร
อืม
เออแล้วเราจะไปทำอะไรตรงนู้นวะใครมาเนี่ย
แม่
อืม
ได้ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
ทำงานแต่ก็ไม่เลิก
ทำบล็อกเยอะๆก่อนทำบล็อกเยอะๆ
แจน เล่นให้พี่สกินหน่อยแล้วเดี๋ยวทำการบ้านดึกแล้วเกิดกันไม่เล่นใหม่สแกนไปกินข้าวแล้วจะไปทำกันบ้าน
เฮ้ยแป๊บ ให้หมามันมามา
กินข้าวมาปี ข้าวมาปี อ้าวเตียงถูกทุบไปแล้ว เตียงอยู่ไหนฟะเนี่ย อ้าวเตียงหายไปอ่ะ เงิบไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้ เฮ้ย ว่าแต่เตียง เตียงอยู่อ๋อเตียง เตียงอยู่นี่นึกว่าเตียงหนูอยู่ไหน อยู่ไกลเพียงใด ป่าหนูเที่ยวไปสองทาง จับมือกันไว้ยัง คุณของไอ้แกนเทียมฟ้า อยากหา ใจโทษ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีใครมาเลยว่ะ วันนี้ เราจำทำออก ขอบอกไม่ว่าฟ้าดินของ ที่ เราเราจะไปบุกมันกันโอ้ เยอะจัง จะได้แยกชิ้นเยอะ แยกชิ้นก่อน ปรับ ไปกันดีกว่าครับพวกเรา สอบถามกันเลยนะครับ ปรับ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  ตอนนี้อยู่สีอะไรครับคุณแจงบอกหน่อย ผมไม่บอกแน่นอนว่าผมอยู่สีอะไร โอ้ยใครมาทงมาถ่ายทอดสดอะไรตอนนี้ไม่ชอบไม่ชอบไม่เล่นไม่เล่น ไม่อยู่แล้วไม่ชอบการแข่งยอ เราจะขึ้นมาเป็น assassin ข้างบนกัน เราจะเป็น assassin ฮะ ในระหว่างนี้เราจะมาเป็น assassin คลีดกันนะ assassin คี อุ้ยน้องผมเป็นบ้า สีไหนที่ไม่อยู่ไม่รู้ โอ้ตอนนี้เจอแหล่งเก็บของดีๆแล้ว เจอแหล่งเก็บของแล้ว สีสีสีอะไรไม่รู้อ่ะ มันตายแล้วหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ หรือมันยังอยู่อ่ะมันไม่เห็นมันต่อมา ยูฮูยูฮู อืม ของดีมากๆกูดบายนะจ๊ะเตียงจ๋า น้องจ๋า น้องจ๋าไปไหนมันจะให้พี่ไปส่งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อกหักรักเสียใจ ตุ๊ดเตินตุ๊ดเตินโตเดินเตินเตินโตเดินโตเดินโตเดินเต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 ิน เติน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  หนุ่มวอไม่หล่อเฟียวไม่มีผมคนเดียวไม่รูปหล่อจริงๆเนี่ย เพราะว่ายันไปปากเด็ก เพราะว่ายันไปปากเด็ก สาวๆสังเกตถามว่าเด็กใช่ไหมนี่ ตอนนี้ยิงรัว ไม่สนแล้วว่าใคร ตอนนี้ปามั่ว ปาครับปาปา สไนเปอร์เหลือ เฮ้ยสีอะไรตาย
สแกน ให้คนทำ
เฮ้ยเขาอยู่สีเหลืองนะ แล้วใครตีวะ
กัน ให้คนทำได้อันนั้นได้ลมเอามา
เฮ้ย what the ใครมาตีซีกู
โอ้ย มาทำไมมีน้องอย่างนี้
ใครมาตีซีกู หรือว่ากูตีซีตัวเอง เมื่อกี้ใครตีวะ
กระเป๋าว่าง
เฮ้ย มันเป็นมันมันโปรป่ะวะเนี่ย
นะ
ทำลายได้แบบเฉลี่ยเฉลี่ย อ๋ออันนี้กูอยู่สีน้ำตาลไอเว
นะครับ
งานธรรมดาก็คือ
เออเรารอดว่ะอยู่สีน้ำตาลโคตรเมพอ่ะ
งานธรรมดา ถ้าอยากทำที่ยังคิดว่าเสร็จแล้วสวยมากๆเลยแค่เติมก่อน
มาอยู่สีน้ำตาลอ่ะ ก็เทพปะล่ะ
แรงบวกขึ้นมาอีก ก็ทำเลย ก็ได้
โคตรเมพอ่ะ
แต่ถ้าคิดว่ามันจะไม่สวยเหมือนเดิมแล้วก็ใส่กรอบไปกรอบมันก็ไม่มีประโยชน์
ตอนนี้ที่รู้อ่ะไม่มีอะไรทำ หาอะไรปลาเล่นไปก่อน
นะครับใครควรได้พัดลม
ฮะ
ใครมาวะ
เปิดสั่ง
เฮ้ยเมื่อกี้แอดมินปะวะ
อืม
นะครับวันนี้ Bedwar แน่นอนครับ เอ่อ Bedwar EP หน้าแน่นอน
มีอะไรบ้าง
ก็
หลานก็ชอบมันอยู่
อี พีนี้นะครับจะต้อง
แล้วเขาจะเอาเหรอ แล้วเขาจะเอาไง
ใช่
โอ๊ยตก
ไม่เอา
ใช่
Help me help me help me please help me please help help me please help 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 me please help me please help me please ตายแป๊บ
ยัง
โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ